<laughs> ขี้อายอยู่สาวเอาเจ้าก็ฟังห่านเจ้าเด้อห่านอีหยังห่านเจ้า นี่จะขายเป็นแพ็คแช่เย็น
นี่เด้
แพ็คแพ็ค
โอ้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 
แพ็คละแสนกีบแพ็คแสนเศร้า
โอ้ได้ แหน่
แพ็คแสนห้าก็มี
ทุเรียนหนูทุเรียนหนูทุเรียนเนี่ย
แปดสิบพันก็มีนะพี่น้อง
หนูเหม็นหวะ
ประมาณนี้
หนูเหม็น
สบายดีสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับพี่น้อง วันนี้มาแวะกินหมักทุเรียน อยู่ที่หลักเก้าเอ็ดสอง อยู่ที่เมืองปากซอง แขวงจำปาสักเนาะอยู่กับสาวขายหมักทุเรียน สาวลาวใต้ <laughs> โอ้หอมหมักทุเรียนตั้งตุงตุงอยู่
เจ๊ฟ้าไอ้ตัวนี้ซุปทุเรียนเจ๊ฟ้า
เป็นหน่วยงามๆนะหมักทุเรียน
เจ๊น่ะ ซุปมันกินได้เลยตัวเลย
โดยสุกบ่แล้ว
มั่นใจว่าอะไร
ทุเรียนหมอนทองเนาะนี่เนาะ
จิ้มดิ
จีบให้เบิ่ง
น่าจะหมอนทองเนาะเห็นบ่
ไม่เสีย
น่าจะทุเรียนหมอนทอง
แต่บ่รู้
สาวก็แกะกีตาร์อยู่ผู้สาวก็
โอเคว่าโอ้ยจื่อซื้อเจ๊ฟ้ามาจื่อซื้อโอเคเอาโอเคครับนั่นเด้ซื้อมาสองสามหา
สามสี่
โลนึงแปดสิบพันบ่
จิ้มมันซุปบ่เลย
แปดสิบพันเนาะเก้าสิบพันเนาะประมาณนี้
โตเป็นเรียกยังไง
โอ้ไปเบิ่งแล้วปอกก็ได้น่าจะหน่วยหอมๆ
นั่นเด้ไอ้มามีลูกใส่มาทำ
ผู้ใดไปมาแล้วก็มาซื้อได้พี่น้อง อยู่เส้นทางลาวใต้เลยพี่น้อง จากปากเซมาประมาณยี่สิบสองลักสิบสองสิบสามลักประมาณ มีหน่วย มีหน่วยเอ่อหน่วยบ่ทันแกะเลยเป็นหน่วยแกะเป็นเป็นเป็นโซบเป็นโซบเนาะโอ้ยเราก็จะขายแบบแพ็คหนึ่งแสนซาวนะน่าจะแสนซาวนะประมาณนั้นเนาะ
มาแล้วแม่
แสนซาวนี่ตัวนี้แช่เย็นนะพี่น้อง
แม่
แช่เย็น
ว่าบ่มาบ่เหลือเอาใหญ่ได้บางหน่อยบางหน่อยเนาะ
นี่เจ้าของห้านทั้งสองคน
เลยแสบเลยนะ
เอ้าเป็นอายแล้วพี่น้อง <laughs>
กับเบอร์โทรศัพท์
มาซื้อซอยได้เนาะ
เขาฝากผู้เพียอะไรวะ
ได้ ฝากได้
ฝากผู้บริษัทเลย
มีใส่ เบิ่งกูสิเบิ่ง
หน่วยครับ
ใช่อย่างเดียวบ่
ตัวข้างใน
หอมเนาะมันสุกเนาะนั่นบ่
เดี๋ยวเราเหลือง
หอมก็มัน
เอาตัวที่มันสองสามหมื่นถึงได้กินหั้นนะเพราะสามชั่วโมง
พาไปสู่ไปกินเลย ตัวนี้นั่งตัวรุ่นเนี่ยสิได้กินเลยเหลือตัวดูว่า
<laughs>
จะมาเวียงเนาะ ฮะ
นี่ขายเป็นแพ็คนะทุกคน
ต้นบ่
น่าจะแพ็คอยู่
ทำมือจะกินบ่
ในแพ็คละแสน แสนเศร้า
จะกลัวสามหมื่นสิกลัว
บ่ได้จ้ะ เรื่องอะไรอย่างเดียวเลย
จะกองกองกันอยู่เนาะ
มาฝากหน่วยเดียวบ่ขาย
มอนทองพันลาวตัวนี้ประมาณ
ตัวนี้เด้
นี่มีทุกรูปแบบทุกคน
ไม่เลย
สำเร็จรูปก็มีเนาะ
ยังบ่ทันสุก
ต้นนั้นมันซุปมีแต่ต้น
ใช่